เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Wick Wick <laughs> ครับผมก็เป็นเกมเกมผีอีกแล้วนะ เออนะ กูเล่นแต่เกมผีเลยวันเนี้ยเล่นทั้งวันนะ เดี๋ยวกูเลิกเล่นเมื่อไหร่กูไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะ ก็อยากจะลอง cast ดูเหมือนกัน เพราะว่าดูเป็นเกมที่น่าจะทำให้ผมได้ได้สัมผัสถึงคำว่ากลัวจริงๆนะเออขี้เกียจบ่นแล้วกูเล่นเลยดีกว่า
Yeah, I've heard the story.
No, it's true. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found.
Dun dun dun.
Guys, stop. You're creeping me out.
Don't worry, I'll protect you.
I'm serious.
Get a room.
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
โหนี่เหงื่อเหรอวะเนี่ย
Can we go back now, please?
Quiet. We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck.
See you at six A M. If you live.
ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าผมจะโดนเพื่อนแกล้งอะนะ อืม เจ๋งใช้ได้ เป็นการเล่นของพวกเด็กวัยรุ่น อืม สุดยอด โอเค รักกูมากเลยสินะ เล่นกันอย่างเงี้ย Survival the Night นี่กูต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดเลยเหรอ แหมรักกูจังเลย เอาทิ้งกูไว้ในกลางป่าอย่างเงี้ยเลยนะ What Who Who เอออืม Stay Stay in the right อย่าให้กูรักษาเทียนนี่ไว้ล่ะ คือรู้สึกเหมือนว่ากูเล่นเกม Slender Man อยู่เลยนะ Don't อย่าคิด อย่าคิดจะวิ่งหนี โอเค เก็บไหม โอเค เก็บทีละใบ ทีละใบสองใบ เกมไม่น่าจะยากหรอก มันน่าจะมีตรงจุดที่ทำให้เราวิ่งไปหาตรงจุดที่มันแบบว่าเด่นๆนะนะ เออ นี่ไง วิ่งไปตามทางไม่น่าหลงได้หรอก อ้าว มีอะไรเมื่อกี้เห็นกระพริบอยู่ กูจะเจอตัวอะไรไหมเนี่ย สยองอะคุณผู้ชม วัด อย่านะ เออใช่ไหม เดินไปตามพื้นหญ้า What the fuck What the fuck โอ้โอ้ไอ้ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเทียนเราจะยิ่งหมดนะ เทียนมีการหมดอายุด้วยเหรอ โอเค ต่อชีวิตตัวเอง ต่อชีวิตตัวเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งหยิบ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 เยี่ยม
Oh, yes, Daddy.
Holy what the what the what the fuck what the fuck นั่นใครวะใครใครวิ่งข้างหลังกูใครวิ่งตามข้างหลังกูใครวิ่งตามข้างหลังกูใครวิ่งตามข้างหลังกูแหมมึงเล่นตัวลงมาอย่างนี้กูก็สยองเป็นนะครับผมเฮียขวาร้ายซ้ายดีแม่งแม่งได้ร้ายจริงๆกูไม่น่าเลยไอ้เฮียอยู่ดีๆก็โดดลงมาเออแบบฮะฮะ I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  see you again. I see you again. I see you again. I I see you again. I see you again. I see you again. เขาพูดถึงศพเด็กอะพวกเพื่อนๆพวกนั้นเขาพูดถึงศพเด็กที่ว่าหาไม่เจอนะ จะบอกนะคือไอ้เหี้ยเด็กนั่นที่หายไปใช่ไหมอย่านะกูได้ยินเสียงนะฮูฮู Holy shit Holy shit Holy shit Holy Holy fuck Holy fuck Holy fuck โอ้ยเหนื่อยเลยกู ผมไม่รู้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นแบบผมหรือเปล่าหลังจากที่ผมตัดต่อคลิปนี้เสร็จอะคลิปนี้มันจะสว่างอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่านะเออเพราะตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันสว่างมากแต่พอไปดูในคลิปผมไม่รู้ว่าจะสว่างหรือเปล่านะเออหลายครั้งแล้วที่ผมเล่นเกมผีแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะพวกเกมแบบโอ้ยโอ้ยแม่งโคตรแกล้งกูเลยไอ้สัส
I'm coming, honey bunny.
รู้แล้วจ้าเดี๋ยวจะไปหา Holy shit Holy Holy fuck Holy fuck Holy fuck Holy อุ้ยแม่งเหมือนวิ่งอยู่ข้างหลังกูเลยอย่าอย่าอย่ากูเหนื่อยแล้วนะกูเหนื่อยแล้วนะอย่าวิ่งไล่กูนะกูเหนื่อยแล้วนะอย่าวิ่งตามกูเลยนะกูเหนื่อยแล้วเฮีย
Go away now.
ฮะ เดือดร้อนกูมากไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งแบบแม่งขนลุกชิบหายเลยไอ้เหี้ยแบบแม่งขนลุกชิบหายกูรอดมาได้ไงวะเนี่ยแม่งแบบ ถ้ากูรอดกลับไม่ได้นะกูจะไปตบหัวเพื่อนแม่งเรียงตัวเลย หนึ่งทุ่มเอ้ยตีหนึ่งแล้ว โอ้ย fuck แหมเราได้มาหนึ่งอันอุ้ยน่ารักจริงๆเลย Stay away from here หมายถึงยังไงวะ from here ให้ไปหาเขาอะเหรอแบบใช่ไหม ให้ไปหาไอ้เคียมันจะไปยังไงดีวะ ให้ไปหาเขาแล้วกันนะเออ ถ้ากูหามึงเจอนะ ผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เก่งเหี้ยอะไรขนาดนั้นหรอกนะ โอเค อุ้ยกูได้ยินตึ้งกูได้ยินตึ้ง แม่งเอ้ยได้ยินเต็มหลังเลย โอ้ย ขวาร้ายซ้ายดี อือหือ อือหือ เอาจริงดิ ทุกๆครั้งที่มันจะโผล่ออกมา มันจะมาพร้อมกับเสียงเพลง จะจำเอาไว้ แต่ใครจะรู้แหละว่ามันจะ มันจะมาตรงไหนอะถ้าเกิดมา เสียงเพลงมาแล้วอะ จริงไหมคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าผีเนี่ย เด็กไอ้ ไอ้ที่เพื่อนเขาบอกว่าเด็กหายไปเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้วล่ะนะ เออ แม่งมีสองตัวเลย เอ้าวางยินได้ด้วยเหรอ ขา ของเด็กอะ
Ring around the rosy, pocket full of posy, ashes, ashes. We all fall dead.
แกล้งกูเหรอ เราอุตส่าห์หาชิ้นส่วนของของเธอเจอนะ อย่าแกล้งกันอย่างนี้สิ เดี๋ยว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 เร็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 ว อืมเต็มตาเลยเต็มตาเลยเจ้เต็มตาเลยเจ้เต็มตาเลยเจ้ แม่งเอ้ยกูหนีทันหรอกนะ อือหือ มีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้อีกไหมจ๊ะ โดดลงมาจากต้นไม้ก็ได้นะนะกูพูดเล่นนะกูขอร้องอย่าโดดลงมาเลย มาละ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  อันนี้แกล้งกันใช่ไหม แม่งเลย โอ้ แต้มมึงสองรอบแล้วนะมึงสองรอบแล้วนะไอเด็กเวร สองรอบแล้วนะ พักให้สบายนะจ๊ะ อืม เนี่ยเราส่งของพวกเด็กหรือเปล่าวะ หรือว่าเกมนี้มันแบบว่าไงเราต้องอยู่ให้ได้ถึงเวลาที่เขากำหนดหรือเปล่าวะ เออ พอครบเวลา กูก็วิ่งไงล่ะกูก็วิ่งไงล่ะกูยังพูดไม่เสร็จเลยนะ เออ ว้าย bitch มึงมาอีกแล้วไงล่ะจ้ามาอีกแล้วไงล่ะจ้า อือหือไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูเหนื่อยเดี๋ยวกูไม่ต้องร้อง อืม เดี๋ยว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 กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง I'm here you I'm here you อ่ะ นะเราเจอ
Now I will lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep. If I die
รู้
before I wake, pray the Lord my soul to take.
Holy fuck! Holy fuck, Jimmy! Holy fuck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 ! แม่งวิ่งติดต้นไม้แม่งวิ่งติดต้นไม้ Holy fuck! เฮีย นี่ต้นไม้เฮีย คือวิ่งติดกิ่งไงคุณผู้ชมเดี๋ยว โอ้ยมันอยู่ข้างหลังกูเลยมันอยู่ข้างหลังกูเลย กูได้ยินทีเดียวสองตัวเลยนะจ๊ะกูได้ยินทีเดียวสองตัวเลยนะจ๊ะกูได้ยินทีเดียวสองคนเลยนะจ๊ะแม่ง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 เฮ้ย อย่าอย่ากูยอมกูยอมกูยกมือกูยกให้กูยกมือกูยอมแล้วกูยอม กูยอมแล้วไอ้สัตว์อย่าไล่กูนะ Hello. ต่อหน้ากูเลยต่อหน้าต่อตาเลยดิ แม่งเล่นอะไร กูไม่รู้ว่ากูต้องไปไหน อืม ถ้าให้ทนเล่นไปก็ไม่ไหวนะ เออเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าหรือไม่เล่นเลยก็ดีกว่านะเออ วิ่งไปวิ่งไปปั๊บวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแบบแห่ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเหมือนกูเป็นเพื่อนเล่นมันเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะให้ผมเล่นเกมผีอะไรก็ มามาบอกทางเฟซได้ ผมก็วางเฟซไว้ในใต้ลิงก์คลิปนะเออ โอเคครับ ก็อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้นะครับ เอาละครับ thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ bye <laughs>